สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้น่ากินมากเลยครับ
จ้า
วันนี้เมนูมีเยอะมากมีอะไรบ้างครับ มี
ยำปลาสมุนไพรปลานิลลุยสวนจ้า
ยำ ยำปลาสมุนไพรนะครับ
จ้าอันนี้ยำปลาทู
ยำปลาทูลาบหมูคั่ว
ลาบหมูคั่ว ลาบหมู ลาบเป็ด
ลาบหมูลาบเป็ด
แล้วก็น้ำตกหมูค่ะ
น้ำตกนะครับ
แกงหน่อไม้ใส่ไข่ปลาจ้า
ครับ นี่ครับ
ไปจ้า
น้ำลำไยนะครับ ก็จะมีเฉาก๊วยนมสด
หวยนมสดจ้า
นะครับ แล้วก็มี
มากันอีกแล้ว
เต้าถึงน้ำลำไยนะครับ นี่ดูเครื่องแน่นๆนะครับ
ค่ะ
เครื่องเยอะมากครับ
อากาศร้อนๆค่ะ
พริกแกงใต้ สวัสดีครับคุณพ่อ มาแล้วแกงใต้ นี่น่ากินทุกอย่างเลยนะครับ มาร้านนี้ อร่อยมากครับ วันนี้พ่อปลาทูนึ่งแม่กลองนะครับ สดใหม่ทุกวัน สวัสดีครับพ่อค้า ทอดฟรีนะครับ ทอดฟรี ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ มันๆ อร่อยครับ ครับยี่สิบก็มีสามสิบห้า สี่สิบนะครับห้าสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบใหญ่มากเลยครับ ไซส์ใหญ่เลย สวัสดีครับ ผมพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีตอนสี่โมงเย็นนะครับ อยู่ที่ตลาดครบวงจรนะครับ ถนนรังสิตนครนายกนะครับ ปากซอยรังสิตนครนายก ห้าสิบหก อำเภอธัญญะนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ตอนนี้ก็อากาศร้อนมากเลยนะครับ เป็นช่วงสี่โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน ดูกับข้าวดูของที่มาขายในตลาดวันนี้นะครับ จะมีร้านไหนมาบ้าง ร้านไหนขายอะไรบ้าง กับข้าวมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะอยู่ที่ หน้าร้านตัวเองนะครับ ร้านลูกชิ้นจัง ก็มีไส้กรอกแดง ลูกชิ้นปลาระเบิด ลูกชิ้นปลานุ่มนะครับ แล้วก็มีผัก ให้ด้วยนะครับ มีแตง มีคลอสครับ เป็นคล้ายๆผักกาดหอมครับ แต่มันจะกรอบไม่ขมครับ อันนี้คือร้านเราเองครับ แล้วก็จะเดินตรงขึ้นไปครับ ตรงขึ้นไปก็จะเป็นร้านยายขายดีนะครับ โชห่วยครับ ก็จะมีขายไข่ครับ มีไข่เยี่ยวม้า ไข่เป็ดนะครับ ไข่เค็ม แล้วก็ไข่ไก่นะครับ สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ ร้อนไหมคะวันนี้
วันนี้ร้อนไหมครับ ร้อนมากนะครับ วันนี้ สี่สิบ องศาครับ ของยายก็จะมีขายตั้งแต่เบอร์ศูนย์นะครับ เบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สองนะครับ เบอร์สาม เบอร์สี่ อันนี้ไม่ใช่เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าต้องเป็นพัดลมที่เป่าอยู่นะครับ
มากันได้นะ เย็นๆหน่อย
ครับมากันได้เย็นๆครับ
เที่ยวได้มาตลาดได้จ้ะไม่ซื้อก็ขอให้มาเป็นกำลังใจกันมากก็ได้นะ เดินกันเยอะๆนะ
โอเค
ใจร้อนช่วงนี้
ครับ อากาศร้อน ยายก็จะมีถุงนะครับมีถุงด้วยใส่แกงใส่หิ้วถุงใครมาซื้อได้ตั้งแต่สองโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะครับโดยประมาณก็จะมีพริกนะครับ มีพริกมีเครื่องแกงนะครับกระเทียมพริกไทยก็คือเป็นของทำครัวครับมีเส้นนะครับมี ขนมจีนนะครับขนมจีนเส้นเล็กเส้นใหญ่ เส้นหมี่นะครับบะหมี่มีหมดนะครับ ร้านยาย มาข้างนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะครับข้าวต้มใบเตยร้านป้าหนูนะครับสวัสดีครับป้าหนู
สวัสดีค่ะ
ข้าวต้มใบเตยนะครับก็จะมี ยำปลาดุกฟูด้วยนะครับ ชุดละสี่สิบห้าบาทนะครับ ก็จะมีผักน้ำยำให้ด้วยนะครับแล้วก็มี ข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มใบเตยนะครับห้าบาทสิบบาท ถุงใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มียำไข่เค็มครับ <coughs> ยำหัวไชโป๊ครับ แล้วก็ผัด หัวไชโป๊ใช่ไหมครับ
ผัดไชโป๊ยำไชโป๊
ผัดไชโป๊นะครับแล้วก็มีกุนเชียงทอด
เชียงกุ้งเจียว
ยำยำไปนี่ยำผักดอง
ผักกาดดอง
ผักกาดดองแล้วก็ปลาทูนะครับปลาทูเค็ม นี่ครับมาได้ร้านป้าหนูขายทุกวันเปิดทุกวันนะครับตลาดครบวงจรครับแวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ตรงขึ้นมาก็จะเป็นร้าน ป้าแจ๋ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
เต้าถึงน้ำลำไยสวัสดีครับป้าแจ๋ว
น้ำลำไยค่ะ
นี่ครับ น้ำลำไยนะครับก็จะมีเฉาก๊วยนมสด
หวยนมสดจ้า
นะครับ แล้วก็มี
มากันอีกแล้ว
เต้าถึงน้ำลำไยนะครับนี่ดูเครื่องแน่นๆเลยครับ
ค่ะ
เครื่องเยอะมากครับ
อากาศร้อนๆค่ะ
อากาศร้อนๆต้องมาร้านป้าแจ๋วครับเย็นชื่นใจนะครับมีน้ำแข็งใสให้ด้วยเย็นๆอันนี้ก็เป็นเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนะครับ
ชื่นใจเลย ค่ะ
เฉาก๊วยขายทุกวันนะครับตั้งแต่เที่ยงไปเลยมาได้เลยนะครับเที่ยงจนถึงประมาณทุ่มกับสองทุ่มครับก็จะมีถั่วด้วยนะครับ ร้านป้าแจ๋วนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ร้านยายก็มีนี่ฝั่งนี้ก็ยังเป็นร้านยายอยู่นะครับ มีหลายอย่างเครื่องแกงนะครับ ตรงนี้ มาก็จะเป็นไก่อบโอ่งสวัสดีครับ สวัสดีไก่อบโอ่งนะครับ ไก่ต้มน้ำปลานะครับน้ำจิ้มรสเด็ดขายทุกวันนะครับตั้งแต่บ่าย สองโมงมาได้เลยนะครับมีเป็นตัวนะครับสั่งได้นะครับ หรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรเราได้ครับนี่สับให้ อันนี้ครึ่งนะครับครึ่ง ก็จะมีน้ำจิ้มอร่อยให้นะครับแล้วก็มีเป็น ปีกบนนะครับแล้วก็ข้อเข่านะครับ ต้มนึ่งร้อนๆต้มร้อนๆเลยนะครับมาได้ตลาดครบวงจรครับ เดินตรงขึ้นไปก็จะเป็นป้าอู๊ดนะครับเป็นเครื่องดื่มเย็นๆเป๊ปซี่ เดินผ่านไม่ได้ต้องให้กินขนมก่อนนะ ร้านป้าอูเป็นเครื่องดื่มเย็นๆครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไก่ใต้น้ำนะครับสวัสดีครับ ไก่ใต้น้ำ ร้อนๆเลยครับหอมมากมี เครื่องในแล้วก็ กระดูกอ่อนนะครับ สี่สิบห้าสิบนะครับ ขายทุกวันนะครับ อยู่ซอยที่หนึ่งเดินเข้ามาข้างเซเว่นสวัสดีครับพี่ชัดชัย ข้าวนึ่งอบไปน้ำร้อนมากเลย <laughs> ร้อนมากตอนนี้ มี ร้อนมากๆครับร้าน
จะได้เลยครับ
ครับร้านพี่ชัดชัยก็จะมีข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวข้าวหอมมะลิครับ ข้าว ไรเบอร์รี่ข้าวเสาให้ข้าวกล้องนะครับมีหมดครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆครับ
เห็นไหมครับ นึ่งอบไอน้ำเนี่ยข้าวเหนียวร้อนๆครับ ขายตอนเช้าด้วยนะครับหกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าอยู่หน้าเซเว่นนะครับแล้วก็ตอน เย็นนะครับก็จะประมาณบ่ายสองที่ตลาดครบวงจรครับซอยที่หนึ่ง มาได้เลยนะครับ พี่ชัดชัยครับ ตรงขึ้นมาก็จะเป็นป้าแหม่มนั่งยิ้มเลยป้าแหม่มสวัสดีครับป้าแหม่ม
สวัสดีค่ะ
นี่ป้าแหม่ม
ร้อนไม่รู้จะทำอะไรนั่งกอดแก้ว
อ๋อ ดีแล้วครับร้อนนั่งยิ้มอารมณ์ดีจะได้ไม่หาจะได้ไม่ร้อนมากครับ หมูทอดมันอันนี้หมูปิ้งนมสดวันนี้ น่าจะถึงร้อยไม้หรือเปล่าครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบไม้ ยี่สิบไม้ ยี่สิบไม้ขายไปแล้ว สิบเก้าไม้ครับ
ขาย ขายไปแล้วเก้าไม้เหลือสิบเอ็ดไม้
ขายไปแล้วเก้าไม้เหลือสิบเอ็ดไม้นะครับ ร้านป้าแหม่มมาได้เลยนะครับ
นับตลอด
ขายทุกวันครับเจอหน้าทุกวันเลย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับพี่ยันนะครับ วันนี้ทุเรียนเต็มแผงเลยนะครับ แผง ทุเรียนครับนี่ อันนี้นกกระจิบนะครับทุเรียนนกกระจิบ ใช่ครับทุเรียนนกกระจิบหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ กรอบนอกนะครับ นุ่มข้างในนะครับ มีให้หมด มาจากสวนใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็มีเงาะครับเงาะ เงาะโรงเรียนครับ มาข้างหลังก็จะเป็นสวัสดีครับแม่ค้า แม่ค้าน่ารักวันนี้
เหมือนเดิมค่ะวันนี้
เหมือนเดิมนะครับ
มีไตปลา
ไตปลา
กุ้ง
มันกุ้ง
แล้วก็ใบเหลียงค่ะ
ใบเหลียงนะครับ
อันนี้เป็นหน่อเหลียงเออหน่อเหลียงหมดแล้ว อันนี้เป็นเห็ดแคง
<laughs> อันนี้เป็นเห็ดเห็ดแครงนะครับ เห็ดแครงแล้วก็เป็นพริกแกงนะครับ
เห็ดแกงใต้จ้ะ
ครับพริกแกงใต้อันนี้
แกงส้ม
แกงส้มนะครับ
กับกะปิกุ้ง
กะปิกุ้งแท้นะครับ ขายทุกวันนะครับมาสั่งได้นะครับมาเหมาได้เลยนะครับตลาดครบวงจรครับ <laughs> นี่แม่ค้ายังรออยู่นะครับ เดี๋ยวมาทางนี้ มาทางนี้ก็จะเป็น พฤกษาซาบะนะครับสวัสดีครับพี่นกเอี้ยง วันนี้กำลังจัดร้านนะครับกำลังจะขึ้น ทอดเพราะว่าอากาศร้อนมาก บอกได้เลยว่าสุดๆเลยครับขายทุกวันนะครับพี่นกเอี้ยงอยู่หน้าตลาดครับพฤกษาซาบะ มีปลาข้าวปลาซาบะนะครับข้าวหน้าหมูซอสญี่ปุ่นนะครับข้าวหน้าไก่เทริยากิครับผัดยากิโซบะนะครับหมูไก่นี่ร้อนๆเลยครับกำลังย่างเลยนะครับ มาได้เลยครับเย็นๆมาเดินเย็นๆก็จะอากาศดีหน่อยนะครับ แล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็น ข้าวมันไก่สูตรไหหลำนะครับ
แต่มันถ่ายแค่รอบเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ร้อนแดดอยู่ต้องกางร่มก่อนต้องกางร่ม
มาอีกแล้วร่มวิเศษ
แดดรุนแรงเหลือเกิน
กลางร่มแล้วจะเย็นนะครับ กลางร่มแล้วเย็นขึ้นหรือเปล่า
อย่างน้อยๆอาหารไม่โดนแดดใช้ได้
เอ่อคนโดนแดดไม่เป็นไรอาหารห้ามโดน
คนโดนแดดไม่เป็นไรอาหารห้ามโดนแดด
<laughs> พอมอนก็ ข้าวมันไก่นะครับข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดแล้วก็
บะหมี่
มะปีนะครับ
แล้วก็กะเพรา
แล้วก็มีกะเพรานะครับ
ค่ะ
ยี่สิบห้าบาทหน้าตลาดเลยนะครับมาได้มาช้าอดนะครับ ต้องรีบๆมาครับหน้าตลาดบอกได้เลยว่าร้อนมากครับ ร้อนสุดๆใช่ไหมครับสวัสดีครับพี่เอ๋
สวัสดีค่ะ ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนยังต้องเพิ่มน้ำเย็นโซดา
เอ่อต้องเพิ่มโซดา
เซิร์ฟโซดา
โซดาต้องเพิ่มน้ำแดงด้วยนี่ เวฟแอนหวานยำมั่วนะครับ นี่โทรสั่งได้ตามเบอร์โทรนี้นะครับมีน้ำยำขายด้วยนะครับ
ยังจัดร้านไม่เสร็จเลยครับ
นี่ ยังจัดร้านไม่เสร็จนะครับมา อากาศร้อนก็มาช้าๆครับเพราะว่ามันร้อนมาก เพราะว่าเราเป็นของสดมันก็จะเดี๋ยวมันไม่ไม่ไม่สด นี่ครับกำลังจัดร้านนะครับมาได้ร้านพี่เออยู่หน้าตลาดเลยนะครับหน้าตลาดตลาด ซอยที่สองครับตรง ตรงข้างมันจะเป็นลอตเตอรี่นะครับ ข้างในตลาดนะครับหน้าตลาดตรงซอยที่สองครับใครชอบรางวัลนะครับมาได้เลย เลือกได้ แล้วทางนี้ก็จะเป็น สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ซูชิข้าวปั้นนะครับกำลังปั้นเลยนะครับ ทำใหม่ ทุกวันนะครับ ลูกค้าได้กินใหม่ทุกวันนี่ เป็นชามละห้าสิบห้าสิบนะครับเออไม่ใช่ห้าบาท คำละห้าบาทนะครับฝั่งนี้มีหลายหน้าหลาย อย่างเลยนะครับฝั่งนี้ก็สิบบาทครับสิบบาท ขายทุกวันครับ ซอยที่สองตรงหน้าตลาดครับโซนหน้าเลยนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ไก่ทอดปักใต้นะครับนครศรีธรรมราชสวัสดีครับ โอเคผมเคยทอดแบบน่ากินมากวันนี้ นี่ร้อนๆเลยครับ อันนี้เป็นสะโพก
อันนี้น้องสะโพก
น่องสะโพกนะครับน่ากินมากเลยครับ
น่ากินร้อนๆ
หอม หอมมากเลยนะครับหอม ใช่ร้อนๆเลยครับขึ้นมาใหม่ๆมีน่องมีปีกนะครับมีคอมีเป็นไม้นะครับ
เป็นไม้เป็นข้างไข่ล้วน
เป็นเป็นไม้เป็น เนื้อล้วนนะครับ นี่แล้วก็มี โครง ซี่โครงนะครับนี่ซี่โครงข้างใน แล้วก็มี นี่ตรงนี้เลย ข้าวหมกไก่นะครับ มีไก่ต้มไก่ทอดนะครับ โทรสั่งได้นะครับ จัดทำออเดอร์ได้ครับนี่ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับติดต่อได้หรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรได้ครับ ทอดร้อนๆทุกวัน ฝั่งนี้แม่ค้าเฝ้าพระอินทร์แล้ว แม่ค้าก็เฝ้าพระอินทร์แล้วครับกล้วยนะครับกล้วยเบรกแตกสวัสดีครับ
แม่ค้ากันหลับแล้ว
แม่ค้าเฝ้าพระอินทร์ไปหนึ่งรอบครับ
เงียบมากลูกค้ายังไม่มา
วันนี้วันนี้ มีกล้วยครับอ่าไม่ใช่
เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอมแล้วก็กลีบลำดวน
จ้าขนมเปี๊ยะถั่วไข่เค็ม
ขนมเปี๊ยะ ครับ
ฟักไข่สามไส้รวม
ครับแล้วก็ กล้วยเบรกแตก
กล้วยเบรกแตกค่ะมีเค็มมีหวาน
แล้วก็ ครับ
มีมีรสธรรมชาติมีชีส
ครับ
มีเผือกนะคะ
มีเผือกมีมันนะครับ สามสิบห้าบาท สามห่อ สามสามอย่างร้อยนะครับยี่สิบก็มีนะครับเป็นเค้กกล้วยหอมยี่สิบบาทโทรอุดหนุนป้าได้นะครับตลาดครบวงจรครับซอยที่สอง เดินไปครับ ไปตรงนี้ก็เป็นหมูสะเต๊ะเราเหมือนเดิมนะครับหมูสะเต๊ะคุณอ้อนนะครับโทรสั่งตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ ย่างร้อนๆทุกวันหรือมาอุดหนุนที่ตลาดได้เลยนะครับใครที่ชอบหมูสะเต๊ะนะครับอร่อยนะครับอร่อย ชุดใหญ่ชุดเล็กครับชุดใหญ่ก็ไม่แพงแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับยี่สิบสองไม้ชุดเล็กห้าสิบบาทสิบไม้นะครับถูกใจเลย ย่างร้อนๆทุกวันนะครับ ไม่ต้องห่วงครับทำใหม่ทุกวัน ร้านหมูสะเต๊ะ ตรงไปก็จะเป็น ร้านพี่ใหม่พี่ใหม่ขายทุกอย่างนะครับสวัสดีครับคุณพี่ใหม่ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ครับวันนี้มีไก่ตุ๋นมะนาวดองครับ
ไก่ตุ๋นมะนาวดองนะครับแล้วก็ผัดหน่อไม้ไก่นะครับ พี่ใหม่ขายทุกวันนะครับไม่หยุดนะครับ ปลาทอดกรอบๆครับ นี่ทอดใหม่ๆทุกวันนะครับ น้ำจิ้มก็อร่อยครับนี่น้ำจิ้ม เดี๋ยวขออนุญาตจับนะครับนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะครับอร่อยอร่อยครับเนี่ยทอดให้กรอบๆเลยครับลูกค้าอยากได้ร้อนๆบอกแม่ค้าได้นะครับ ขายทุกวันครับ เดี๋ยวเราเดินวันนี้เดินตรงลงไปข้างล่างเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เดินซอยนี้นะครับอันนี้ขนมนะครับเค้ก เค้กก็ยังมาแล้วนะครับอันนี้ทำเองนะครับยี่สิบบาททุกอย่างนะครับ พ่อค้าก็น่าจะหายไปไหนไม่รู้นะครับมาอุดหนุนได้นะครับนี่ขนมบ้าบินครับร้านคุณลุง บ้าบิน ช้างนะครับ บ้าบินมะพร้าวอ่อนนะครับ เนื้อมะพร้าวแน่นๆเลยนะครับ แค่ชุดยี่สิบ สามสิบนะครับลูกค้าสั่งได้นะครับ ลุงขายทุกวันนะครับตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่มนะครับโดยประมาณนะครับ สั่งสั่งลุงได้จะเอาแบบ กรอบๆหรือว่าเอาแบบนุ่มๆบอกพ่อค้าได้นะครับบอกลุงได้
ได้สั่งได้
อืมแล้วมาอุดหนุนได้เลยนะครับอร่อยครับอร่อย
รสไหนช็อกโกแลตก็ได้
<laughs> รสชาติช็อกโกแลตก็ได้ใช่ไหม <laughs> มาทางนี้ก็เป็นแม่ค้าครับผักดองสวัสดีครับ แม่ นี่แม่ค้ามาทุกวันประจำการ แม่ค้าประจำการแล้วอันนี้แกงเปิดนะครับ
แกงเปิดหน่อไม้จ้า
เออแกงเปิด อ่าบอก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 อ่าติดบอกติดตามด้วยนะติดตามด้วยนะจะได้จะได้เห็นทุกวัน นี่ผักดองสามอย่างนะครับ ทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ
มาเร็วจังเลย
มาอุดหนุนด้วยนะครับฝากติดตามพงลูกชิ้นปลา Channel ด้วยนะครับ นี่ผักแล้วก็มีน้ำพริกนะครับ น้ำพริก
อาหารอีสานมาทางนี้เลยจ้า
อาหารอีสานนะครับเอ่ออาหารอีสานมาทางนี้เลยนะครับแม่ค้าบอกต้องมาเจอแม่ค้าได้เลย อยู่ซอยที่สองนะครับนี่มาตรงนี้ก็เป็นสวัสดีครับ
ครับวันนี้มีไข่แล้วก็จีบกุ้งจีบหมูครับ
วันนี้จอไม่มี
เนาะวันนี้พักเบรกครับ
วันนี้จอพักเบรกเป็นไข่นะครับไข่ทำไม่ทันเลยแล้วก็ขนมจีบนะครับ ร้านพี่เขาเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงสองทุ่มนะครับสองทุ่มครึ่งนู่นนะครับเกือบสามนะครับ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดราชการครับ
ค่ะ
ราชการหยุดแต่เราไม่หยุดนะครับ
ใช่แล้ว
ขนมจีบมีลายอันนี้ไส้อะไรครับ
อันนี้ไส้หมูห่อปูอัดแล้วก็หมูไส้กรอกครับ
อ๋อ นี่มีหลายไส้นะแล้วก็มี วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวหลอดไฮเทคนะครับ
ด้วยจ้า
ครับแล้วก็ซุกี้โลซุกี้โลยังไม่ขึ้นอีกขนมจีบนะครับ
กำลังม้วนค่ะ
กำลังมวนอยู่ขนมจีบหมูแล้วก็กุ้งนะครับ
จ้ามีหมูกุ้งด้วยจ้ะ
มีหมูกุ้งนะครับมีหมูกุ้ง
ลูกค้าถามหาเยอะก็เลย
อ๋อลูกค้าถามหาเยอะไม่แพงนะพี่ก็ขายแบบราคาแบบถูกมากเลยนะยี่สิบสามสิบเองนะครับราคาแบบ
จ้ายี่สิบบาทจ้ะ
ทุกคนก็กินได้นะครับนี่ อันนี้คือซุกี้โลครับ
จ้ะกำลังม้วน
กำลังม้วนเลยนะครับ
มาเย็นๆหน่อยไม่ต้องรอมาเวลานี้
ใช่ใช่มาเวลานี้ร้อนจริงๆแม่ค้าแนะนำให้มาเย็นๆประมาณ ห้าโมงหกโมงประมาณนี้เดินสบาย
ห้าโมงเป็นต้นไปมาได้
อ่าเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเป็นลมแม่ค้าช่วยไม่ทันนะ <laughs> แม่ค้าก็ไม่ไหวเหมือนกัน นี่ขนมจีบ มาอุดหนุนได้ครับน้ำจิ้มมีขายนะครับมันร้อนจริงๆครับร้อนมาก ข้างหลังก็เป็นประจิตสวัสดีครับประจิต ประจิตเหมือนอยู่ใน กลางหิมะหรือเปล่าประจิตใส่หมวกเหมือนอยู่ในหิมะ <laughs> นี่ประจิตผลไม้สดขายตั้งแต่เที่ยงนะครับจนถึงสองทุ่มนะครับผลไม้สดมีทุกอย่างนะครับมาอุดหนุนได้ ตลาดครบวงจรครับ ตรงกลางตลาดเลยนะครับเดินมาเลยเจอประจิตเลยนะครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับ มาทางนี้ก็เป็นเหลาเหลาอาหารอีสานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้น่ากินมากเลยครับ
จ้า
วันนี้เมนูมีเยอะมากมีอะไรบ้างครับมี
ยำปลาสมุนไพรปลานิลลุยสวนจ้า
ยำ ยำปลาสมุนไพรนะครับ
จ้าอันนี้ยำปลาทู
ยำปลาทูลาบหมูคั่ว
ลาบหมูคั่ว ลาบหมู ลาบเป็ด
ลาบหมูลาบเป็ด
แล้วก็น้ำตกหมูค่ะ
น้ำตกนะครับ
แกงหน่อไม้ใส่ไข่ปลาจ้า
ครับ แล้วก็
ต้มซุปเปอร์ค่ะ
ต้มซุปเปอร์นะครับ
นี่ก็เป็น ต้มแซ่บเครื่องในค่ะ
ต้มแซ่บเครื่องในนะครับ
ค่ะ ต้มยำขาหมูจ้า
ต้มยำขาหมูนะครับ
นี่ก็เป็นขาหมูพะโล้นะคะ อร่อยมากค่ะ
ขาหมูพะโล้นะครับอร่อยมากนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีต้มยำปลานิลค่ะ
ก็ ต้มยำปลานิลแล้วก็
แกงเปิดจ้า
แกงเปิดนะครับ
หมกหน่อไม้จ้า
หมกหน่อไม้นะครับลูกค้ามาแล้วนะครับอร่อยนะครับร้านป้าร้านลุงนี่ขายดีมากๆมาได้นะครับตลาดครบวงจรครับ ติดกันก็จะเป็นวัฟเฟอร์นะครับร้านวัฟเฟอร์ มีไส้กรอกนะครับวัฟเฟอร์เป็นไส้กรอกเป็นไม้สิบบาทนะครับเป็นแผ่นก็ยี่สิบห้าบาทนะครับมีข้าวโพดมีมะพร้าวมีลูกเกดผลไม้รวม choc chip นะครับ มาอุดหนุนกันได้ตลาดครบวงจรครับไม่ผิดหวังแน่นอน เดินลงไปข้างล่างครับ เมื่อวานซอยนี้ไม่ได้เดินนะครับก็เลยมาซอยนี้มาที่นี่ก็เป็นหลวงคิดแกงใต้สวัสดีครับคุณพ่อ มาแล้วแกงใต้ นี่น่ากินทุกอย่างเลยนะครับ มาร้านนี้ อร่อยมากครับ วันนี้พ่อมาขายเองครับน้องจอยไม่มา นี่ เห็นไหมครับร้อนๆนะครับมาแต่ได้ร้อนๆทุกวันครับ อร่อยนะครับลูกค้ามาได้เลยอุดหนุนได้เลยนะครับ แกงใต้ ข้างหลังครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นตองเจ็ดไข่สดสวัสดีครับคุณแม่ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยอากาศ โหดร้ายมาก
<laughs> อากาศโหดร้ายต่อแม่ค้ามาก
ร้ายสำหรับคนแก่มาก
<laughs> สำหรับคนแก่นะครับ แม่ก็มีไข่นะครับตั้งแต่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์ศูนย์ ครับมีทุกเบอร์นะครับมาได้ขายทุกวันครับตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่มนะครับ หรือโทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรนี้เรามาอุดหนุนที่ตลาดครบวงจรได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปลาเจเจเอนะครับปลาทูนึ่งแม่กลองนะครับสดใหม่ทุกวันสวัสดีครับพ่อค้า ทอดฟรีนะครับทอดฟรี ตัวใหญ่ๆเลยนะครับมันๆอร่อยครับ มีทุกอย่างเลย ตัวเล็กตัวใหญ่มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับยี่สิบก็มีสามสิบห้า สี่สิบนะครับห้าสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบใหญ่มากเลยครับ ไซส์ใหญ่เลยแล้วก็แปดสิบใหญ่สุดเลยครับ กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับทอดฟรีลูกค้าเลือกได้นะครับเห็นไหมขายดีขายดี ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นนุชปลาทองหรือว่าขุนแผนปลาทอดสวัสดีครับ ขุนแผนปลาทอดนะครับทอดร้อนๆร้านนี้จะ ตลาดครบวงจรแวะมาอุดหนุนได้ครับร้านนี้จะขายดีที่สุดครับใครมา เกินหกโมงเย็นจะไม่ได้ทานนะครับเพราะว่าหมด ต้องมาเร็วๆครับห้าโมงนี่รีบมากันเลยครับมีหลายอย่างกรอบมากครับ ปลาดุก ปลานิลทอดนะครับ ทอดให้ร้อนๆมาอุดหนุนได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ตองเจ็ดไก่สดสวัสดีครับแม่ค้า ไม่ค่อยได้เจอแม่ค้าเลยนะครับ นี่ เป็นเครื่องในนะครับเป็นไก่นะครับไก่สดเครื่องในชิ้นส่วนไก่โครงไก่นะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนทุกอย่างครับ เรียงไว้สวยๆนะครับลูกค้าเลือกเองได้เลยนะครับเป็นตัวก็มีนะครับเป็นตัวก็มีหรือว่าโทรโทรสอบถามหรือว่าโทรสั่งได้นะครับ ตามเบอร์โทรนี้นะครับไก่ตองเจ็ดหรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรเราได้ ฝั่งนี้ก็ พี่เล็กครับพี่เล็กสวัสดีครับนี่พี่เล็กห้าบาททุกอย่างนะครับน้ำจิ้มสูตรมะขามนะครับนี่ห้าบาทห้าบาทนะครับ อยู่ซอยที่สองครับท้ายตลาดเลยมาได้เลยขายทุกวันตั้งแต่เที่ยงนะครับจนถึงสองทุ่มนะครับ มาอุดหนุนกันได้เลยนะครับตลาดครบวงจรครับ ฝั่งนี้ก็เป็นพี่นาครับพี่นาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมรู้สึกห่างเหินกันเลยครับ
ไม่ได้กินในน้ำไง
<laughs> ไม่ได้กินในน้ำ
จะลากไปอยู่วันสองวันนี้แหละ
โอเค
นี่ร้อนร้อนอยู่
อ่านี่ร้อนๆนะพี่
หางเหินอะไรหาที่ไหน
เออ
พี่ยังทำงานไม่เสร็จ
เออพี่นาหมูสดนะครับมาได้ขายทุกวัน บ่ายสองโมงมีหมดทุกอย่างครับ มาเลือกได้เลยลูกค้าเลือกได้ มีหลายอย่างครับตลาดครบวงจร เดินลงมาข้างหลังครับก็เป็น
เมื่อไหร่จะยอม
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
ต้มปลาร้าเลย
ต้มปลาร้านะครับปลาดุกนะครับนี่หอมๆเลยครับกลิ่นแบบ
อร่อยแซ่บนัว
ยั่วๆเลยครับ อร่อยแซ่บนัวใช่ไหมครับนี่ปลาดุกตัวใหญ่ๆห้าสิบบาทตัวใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าเลือกเองได้เลยครับลูกค้าเลือกได้จะเอาตัวไหนนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ก็ทำมีเป็นถุงไว้ให้นะครับ ห้าสิบบาทเองนะครับห้าสิบบาท มีใส่เครื่องก็จะมีหน่อไม้นะครับมี เห็ดอ๋อไม่ใช่เห็ด
พริก
พริกครับแล้วก็
พริกใหญ่
ผัก นะครับใส่นี่สั่งแม่ค้าได้ร้อนๆขายทุกวันตั้งแต่ บ่ายสองโมง จนถึงประมาณจนถึงประมาณสองทุ่มนะครับถ้าหมดก่อนก็ ไม่ทันครับต้องรีบๆมาครับเดี๋ยวหมดก่อนนะครับ ข้างหลังก็เป็นร้านพี่นาอีกเหมือนเดิมหมูแผ่นหมูฝอยปลาหวานนะครับ ขายทุกวัน อร่อยครับ มาอุดหนุนได้ครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นแคบหมูนะครับสวัสดีครับ แม่ค้ามาทุกวันครับเป็นแคบหมูติดมันนะครับติดมันไม่ติดมันแล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มนะครับ ขายถูกมากอร่อยนะครับโทรสั่งได้นะครับหรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรเราได้ ขายทุกวันครับ มาทางนี้ก็จะเป็น ปลาสลิดแดดเดียวนะครับแบบไม่ทอดก็มีนะครับ ปลาสลิดแดดเดียว ปลาช่อนนะครับปลานิลนะครับแล้วก็มีแบบ แล้วก็มีแบบทอดนะครับนี่แบบทอด ทอดฟรีครับแบบทอดปลาดุกครับ สั่งพ่อค้าได้หรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรครับขายทุกวันครับ ข้างหลังก็จะเป็นส้มตำไก่ย่างสวัสดีครับพี่กำแรง สวัสดีครับแม่ค้าตัวเล็ก
ดีค่ะ
แม่ค้า
ตอนน้อง
แม่ค้าตัวเล็กยังไม่
ยี่สิบห้า
ยังไม่กล้านะครับยังไม่กล้าเล่นกับเพื่อน
เอ้ย ตอนเจ็ดสิบห้า
มีส้มตำนะครับมี หลายเมนูนะครับลูกค้ามาอุดหนุนได้ที่ตลาดนะครับ ก็มีไข่ทรงเครื่องครับ มีไก่ย่างใช่ไหมครับ มีไก่ย่าง ไก่ย่างเป็นไม้นะครับนี่มีตับมี เครื่องในนะครับมาอุดหนุนได้ที่ตลาดครบวงจรท้ายตลาดซอยที่สองครับขายทุกวัน มาอีกแล้วร้านนี้ สวัสดีครับแม่ค้า บอกเลยเลยว่าพิซซ่าอร่อยมากนะครับร้านนี้ ใครลองมากินดูนะครับลูกค้า เอฟ ซี ทุกคนลองมาซื้อดูไม่เชื่อว่าอร่อย อร่อยมากครับ แล้วก็แบบเครื่องเยอะมากแบบหน้าแบบโอ้โห ใส่แบบแน่นๆเลยครับเพราะว่าเมื่อวานแบบชิมอร่อยมากเลยครับ ยี่สิบบาทนะครับชิ้นละยี่สิบ ถาดหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมครับลูกค้าโทรสั่งไว้ก่อนได้นะครับ โทรสั่งไว้ก่อนได้มารับที่ตลาดได้นะครับ แต่แม่ค้าไปส่งไม่ได้นะครับต้องมาซื้อที่ตลาดมารับที่ตลาดนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นคอหมูย่างนะครับอยู่คนเดียวท้ายตลาด น้องอุ้มอิ่มนะครับ มี ซี่โครงย่างนะครับแล้วก็เป็นคอเป็นเนื้อนะครับแล้วก็มีไส้ ไส้ย่างนะครับ ขายอยู่ท้ายตลาดเลยนะครับ ลูกค้าแวะมาอุดหนุนได้ทุกวันนะครับโทรถามแม่ค้าได้ น้ำจิ้มก็อร่อยครับมาได้เลยนะครับตลาดครบวงจร เดี๋ยวไปซอยสุดท้ายครับ ท้ายตลาดแล้วนะครับ อย่าลืมร้านพี่เจี๊ยบนะครับร้านพี่เจี๊ยบเครื่องดื่มเย็นๆมาด้างได้ที่ตลาดนะครับร้านพี่เจี๊ยบ แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็น ซันทาโกยากินะครับสวัสดีครับ ขายทุกวันนะครับแวะมาอุดหนุนได้นะครับ มีหลายไส้นะครับ ซันทาโกยากิขายตลาดแล้วครับ นี่แม่ค้า
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะครับขายทุกวันตั้งแต่กี่โมงครับ ลูกค้ามาได้ตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่มนะครับหรือโทรสอบถามได้นะครับมีเบอร์โทรไหม โทรสอบถามได้นะครับ นี่เบอร์นี้เบอร์นี้สวัสดีครับนี่น่ารักมากขายทุกวันอันนี้เฟิร์สบาร์บีคิววันนี้มี สเต็กเออไม่ใช่บาร์บีคิวอะไรบ้างนะ อ๋อมีหมูมีไก่วันนี้เนื้อไม่มีนะครับหมูมีไก่ไม้ละสิบบาทมาอุดหนุนพ่อค้าได้พ่อค้าตัวเล็กมาตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับมาช่วย ขายครับนี่โทรสั่งตามเบอร์โทรนี้ได้ครับอุดหนุนได้ตลาดครบวงจรนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นปลาทูทองนะครับสวัสดีครับคุณแม่ นี่ปลาทูตัวใหญ่ๆนะครับทอดฟรีนะครับทอดฟรีครับ ลูกค้าเลือกได้จะเอาแบบไซส์ไหนไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะครับ ทอดฟรีทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องห่วงครับแม่ค้าอารมณ์ดีใจดีด้วย อุดหนุนได้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจแป้นผักสดนะครับมาแล้วเจ้าของเจ้าของผักเจ้าของสวนผักหนุนยาวไปถึงโน่นครับ และตรงนี้ก็จะเป็น ป้าชอยนะครับ gift shop นะครับ สวัสดีครับป้าชอย นี่ป้าชอย gift shop นะครับตลาดครบวงจรมาได้แล้วก็อย่าลืมครับร้านน้ำแข็งสิริพรน้ำแข็งสดนะครับ อยู่ตรงกลางตลาดนะครับแล้วก็น้ำผลไม้ปั่นวันนี้ร้านสุดท้ายของคลิปนี้นะครับมาอุดหนุนได้นะครับขายตั้งแต่บ่ายสองถึงสองทุ่มนะครับ ปั่นมีหลายอย่างเลยนะครับลูกค้ามาเลือกได้ผลไม้ปั่นเครื่องดื่มทุกอย่างครับ มาอุดหนุนได้ตลาดครบวงจรนะครับราคาไม่แพงนะครับ ก็ มาอุดหนุนแวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเพื่อจะเป็นกำลังใจให้พ่อค้าให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ